สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ คิดฮอดเมืองไทยหลายหลาย แดด ตอนนี้นอร์เวย์แดดเด้อจ้ะแดดแล้วก็บ่ค่ำเพิ่นเอิ้นว่า ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนเด้อจ้ะ ก็คือว่า มันจะแจ้งจางปางตลอดมื้อนี้ก็ทำงานกะเช้าจ้ะกะเช้า ตอนนี้เวลา7โมงค่ะ7โมง รออีก10กว่านาทีก็ออกรถแล้วจ้ะรถเมล์จ้ะรถเมล์รถเมล์โดยสารประจำทางเลยจ้ะวันนี้ขับเบอร์24จ้า เบอร์24วันนี้จ้ะ ก็ตอนนี้ก็จอดรอเวลาที่จะออกรถอยู่นะคะ จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะพาไปดูน้ำตกน้ำตกสวยงามค่ะ เปิดประตูแป๊บ ปิ๊บ นี่เปิดมา น้ำตกอยู่ข้างๆนี่เลยจ้ะ นี่เลยน้ำตก นี่คือเป็นภูเขานะคะภูเขาก็เป็นที่ ตรงนี้เป็น ที่กลับรถเมล์ค่ะ เวลาจะ พักกินข้าวเขาก็จะมี ตรงโน้นข้างสนามฟุตบอลจ้ะ มีน้ำตกสวยงามให้ดูนะคะ น้ำตกนี่ก็คือมาจากหิมะละลายนะคะ หิมะบนภูเขาจะละลายลงมาก็เป็นน้ำตกจ้า น้ำตกสวยงาม วันนี้แรงมากค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ หิมะมันก็ละลาย มันก็เลยเป็นน้ำตกอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ ไหลลงมาจากภูเขา มีวิวสวยงามให้ดูนะคะ ดูดิว่าน้ำเย็นไหม อ้าว โอ้ ใส่ชุดบิกินี่ลงเล่นเป็นไงเหรอ สู้สู้ สู้สู้ สาวไทยสู้สู้ สู้เพื่อลูก สู้เพื่อคนที่ไทยค่ะ คิดฮอดหลายหลายคิดฮอดแห้งแห้ง คิดฮอดสุคนคิดฮอดสุมือเด้อจ้า คิดฮอดปลาปลาเหลือคิดฮอดอีหลีอีหลอคิดฮอด จนบ่มีหม่องอยู่จ้ะแต่ว่าก็อดเอาจ้ะ เพราะว่าถ้ากลับเนี่ย ต้องลำบากแน่ๆใช่ไหม เออบ้านเรานะมันบ่มีงานทำอะเนาะอดเอาเนาะ อดเอา เงินเดือนก็แสนปลายๆ บ่หลาย